เราเกิดมาทำไม เป็นคำถามที่ผู้คนไม่รู้กี่ยุคสมัยพยายามที่จะตอบ แต่ก็ไม่ค่อยได้ความชัดเจนในความสงสัยนี้สักที หลายคนจึงพยายามที่จะสร้างวิธีตอบปัญหานี้ในแบบฉบับที่ตัวเองคิดว่าดีที่สุด เพื่อจะให้ความสงสัยที่มีนั้นคลายตัว แล้วจะได้ไม่สงสัยกับการเกิดมาของตัวเองอีกต่อไป แต่เรารู้สึกไหมว่า ยิ่งคนเราพยายามสร้างวิธีเพื่อตอบโจทย์แห่งชีวิตที่เราต้องการคำตอบมากเท่าใด บางครั้งกลับทำให้ชีวิตหลงทางไปไกลมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งแสวงหาความรักเพื่อให้ใจคลายเหงา เรากลับยิ่งรู้สึกห่วงหาอาวรณ์ เป็นกังวลเมื่อรักนั้นไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวัง ยิ่งแสวงหาอำนาจเพื่อที่จะบงการทุกอย่างให้อยู่หมัด เรากลับรู้สึกเป็นทุกข์ใจมากขึ้น เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปอย่างที่ใจต้องการ ยิ่งรู้สึกอยากให้คนอื่นเชื่อถือในความคิดของตนเองมากเท่าใด เรากลับกลายเป็นคนโง่เขลาที่เข้าข้างตัวเองว่าเราเป็นคนฉลาดมากขึ้นเท่านั้น เมื่อชีวิตพยายามตอบเพื่อให้หายสงสัย แต่กลับไม่ได้ความชัดเจนกลับคืนมา เราจึงเหมือนคนที่กำลังสนุกสนานในการแหวกว่ายในสายธารเพื่อไปให้ถึงฝั่ง แต่กลับเป็นว่ายิ่งแหวกว่ายเราก็ยิ่งห่างไกลออกไปจากฝั่งมากขึ้นเท่านั้น ชีวิตที่หลงทางจึงเป็นสิ่งที่ยากเกินกว่าจะหาทางกลับได้ด้วยวิธีง่ายๆ เพราะเราสร้างความยุ่งยากและความซับซ้อนให้กับตัวเอง ทำให้เราต้องเสียเวลาในการตามหาแก่นแท้ของการมีชีวิตอยู่อย่างน่าเสียดาย ทำให้ชีวิตที่ควรจะได้พบกับความสุขสงบเย็นในชีวิตนี้ที่เกิดมา เพราะมีความเข้าใจมาคอยหล่อเลี้ยง กลายเป็นความอ้างว้างเดียวดาย ไร้ที่หวังอย่างน่าขมขื่น เพราะเราไม่เข้าใจว่าชีวิตและความสุขที่แท้จริงนั้นเป็นเช่นไร แต่หากเรารู้จักมองชีวิตความเป็นจริง มีสติไตร่ตรองสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ที่ตั้งอยู่และดับไป อย่างคนที่พร้อมจะยอมรับและเรียนรู้อย่างรู้ค่า เราจะมองเห็นว่าความสุขนั้นเป็นเรื่องใกล้ตัว และอยู่รอบข้างตัวเราเสมอ ความสุขสามารถมีได้ตั้งแต่ลืมตา จนกระทั่งหลับตาลงนอน เป็นวิถีชีวิตที่เราสามารถสัมผัสกับความรู้สึกที่เป็นสุข โปร่งเบาสบายได้ หากเรามีวิธีการต้อนรับความสุขที่ดีพอ เมื่อกล่าวถึงความสุข หากเราไม่รู้วิธีสร้างความสุขให้กับชีวิต ในเบื้องต้นขอแนะนำให้หาคนที่มองชีวิตที่ชัดเจนกว่าตัวเรามาช่วยมอง หรือช่วยชี้แนะ เป็นเหมือนการหาแผนที่เพื่อให้ตัวเราได้ใช้เดินทาง โดยไม่ต้องเสียเวลามากจนเกินไป หรือหลงทางเมื่อต้องออกเดินทางไกล แล้วเราจะพบว่าความสุขนั้นเป็นเรื่องง่ายๆและใกล้ตัว แท้จริงแล้วความสุขเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ มากเสียจนบางทีกลายเป็นเรื่องของเส้นผมบังภูเขาที่อยู่ใกล้แสนใกล้แต่เรามองไม่เห็นมัน นี่เป็นส่วนหนึ่งของส่วนประกอบของชีวิตว่าเราเกิดมาทำไม ถ้าท่านชอบคลิปนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ